ยินดีกับครู Android Miss Tiffany Universe ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการประกวด Miss Tiffany ปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อวานนะคะเซเลบริตี้ต่างๆ นางงามต่างๆ มาร่วมงานกันฉ่ำเลยต้องขอขอบขออะไรนะ ขอเขาเรียกว่าอะไรอะ ขอยินดีกับผู้จัดงานพี่จ๋าด้วยเพราะจัดงานออกมาได้ดีมากนะคะ เมื่อวานชุดเปิดตัวฉันชอบมากนะ มันรู้สึกแบบเออสวยดีนะคะ เหมือนสักปีหนึ่งก็ใส่ชุดอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่าปีนี้ดูสวยมากนางงามทุกคนดูดีมาก จะบอกว่า ปีนี้นะคะ top หกที่เข้ามาตอบคำถาม ไม่มีใครช็อตไมค์เลยนะคะ แล้วน้องๆนางงามชุดราตรีแต่ละคนตาหลุดมาก ต้องขอชื่นชมแต่ละคนที่ตั้งใจทำชุดราตรีออกมาได้ดีมากคือ moving forward จริง ๆ นะคะ หลายคนยังแบบยังนอยอยู่ว่าคนที่เราเชียร์ไม่มง แต่ว่าถือเป็นการสิ้นสุดแล้ว น้องๆที่ไม่เข้ารอบหรือยังไม่ถึงฝั่งฝัน ถ้ามีไฟกลับมาอีก เธอเข้าใจไหมกลับมาทำตามความฝันถ้ายังมี passion นะคะ บางคนบอกว่า Miss Tiffany ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตใช่ แต่ว่าถ้าคุณยังอยาก เขาเรียกว่ายังอยากยังอยากทำ challenge ของตัวเองก็ลองกลับมาดูนะคะ ก็ ขอชื่นชมแล้วก็ขอ congratulation กับ Miss Tiffany ด้วยนะคะ ที่ได้คนมงนะคะ ครู Android หวังว่าปีนี้จะได้เห็นอะไรใหม่ๆ moving forward จริง ๆ นะคะ จะบอกว่าชุดว่ายน้ำแต่ละคนคือเดินออกมาจึ้งมาก ส่วนที่ชอบที่สุดคือน้องก้อยแดกเลสน้องก้อย ไม่บอกเขาแดกเลสเลยครับประกวดทิฟฟานี่น้องก้อยเดินชุดราตรีได้ดีมากนะคะ top สามคือหลายคนนอยที่นี่อะไรนะน้ำฟ้าไม่มง แต่ก็น้ำฟ้าทำก็ดีที่สุดไม่มีอะไรข้อติผิดพลาดเลย ใดๆยินดีกับผู้ชนะ คุณครูแอนดรอยคุณครูสอนศิลปะ คุณครูต้องมีความแบบ เข้าใจว่าเด็กๆต้องชื่นชมคุณครูนะคะ เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ บ๊ายบายมัว